สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็ต่ายจะพาทุกคนไปบำรุงต้นมะเขือเทศค่ะ ที่ต่ายได้ปลูกลงในกระถางนะคะ เราจะบำรุงโดยการให้ปุ๋ยค่ะ ตัวนี้เป็นปุ๋ยหมักนะคะ ที่ต่ายทำในตะกร้านะ เป็นปุ๋ยหมักใบไม้แห้งค่ะ ทุกอย่างย่อยสลายดีมากเลยนะทุกคน ใบไม้แห้งที่หมักกับปุ๋ยคอกนะคะ ใส่ไว้ในตะกร้าเนาะ นี่ค่ะ พอแห้งเราก็นำมาใช้ได้ แต่ก็จะใช้เป็นปุ๋ยหมักตัวนี้ค่ะ แล้วก็นี่เลยเป็นเปลือกไข่นะคะ นี่ค่ะ ต่ายบดไว้แล้วเรียบร้อยนะ ก็คือถ้าเกิดว่ามีเปลือกไข่นะคะ ต่ายก็จะมาบดบดแล้วก็เอามือขยำขยำเฉยๆอะค่ะ แล้วก็เก็บไว้ในขวดหรือในโหลพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาใช้เราก็หยิบมาใช้ได้ง่ายค่ะ วันนี้ต่ายก็จะนำเปลือกไข่นะ มาคลุกเคล้าให้เข้ากันกับตัวปุ๋ยหมักค่ะ เนี่ยในปุ๋ยหมักจะชอบมีพวกกิ้งกือเล็กๆแบบนี้นะคะ เราก็ถ้าเจอแล้วก็พยายามหยิบออกค่ะ เหลือแค่นี้แล้วเดี๋ยวก็จะใส่ให้หมด คลุกเคล้ากันเลยค่ะ นี่ประมาณนี้ เปลือกไข่อาจจะน้อยไปหน่อยนะคะ ถ้ามีเยอะก็ใส่เยอะได้เลยค่ะ ถ้าท่านใดมีเยอะนะคะ ใส่เยอะๆได้เลย เปลือกไข่ช่วยบำรุงนะคะ เป็นแคลเซียมให้พืชค่ะ วันนี้ฝนตกค่ะทุกคน พายุเข้าค่ะ นี่เลยบรรยากาศช่วงฝนตกนะคะ นี่ค่ะ นี่ ฝนตกปรอยๆนะคะ แฉะไปหมดเลยที่บ้าน โอเค เดี๋ยวเราไปใส่ปุ๋ยกันค่ะ นี่ค่ะ เป็นต้นมะเขือเทศนะคะ ที่ต่ายได้ทำการย้ายมาลงในกระถางนะ จากมะเขือเทศนะคะ ที่เพาะเมล็ดนะคะ แล้วเราก็นำมาลงในกระถางค่ะ วันนี้จะนำปุ๋ยมาใส่ หลังจากย้ายลงกระถางนี่คือครั้งแรกที่ต่ายมาใส่ปุ๋ยนะคะ ก็เหมือนเช่นเคยค่ะ ก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยทุกครั้งนะคะ เราพยายามพรวนพรวนหน่อย พรวนดิน นี่ระวังโดนรากนะคะทุกคน แล้วก็ใส่ไปเลย สอง สาม แต่จะใส่ไปประมาณสามกรัมค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าปุ๋ยกับดินให้เข้ากันเน้นไปตามด้านข้างๆนะคะ เพราะว่ารากฝอยเขาจะได้ออกหาอาหารเจอปุ๋ยเจออะไรอ่ะ อ่า ประมาณนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม จะใส่ปุ๋ยคอกไปประมาณสามกรัมค่ะ นี่ค่ะ ต้นมะเขือเทศในกระถางของต่ายค่ะ ต้นนี้เริ่มเอียงแล้วนะ เดี๋ยวต้องหาเชือกมามัดยึดไว้กับไม้ นี่ค่ะ สดชื่นเลยนะคะ ช่วงนี้ฝนตก อีกกระถางหนึ่งสุดท้ายค่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็เดี๋ยวจะไปใส่ เอ่อ ต้นมะเขือเทศอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ต่ายได้ปลูกไว้ในล้อยางค่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะ ทั้งห้ากระถางค่ะ นี่ก็เป็นมะเขือเทศอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ต่ายนำมาปลูกลงในล้อยางค่ะ ต้นอาจจะแบบเบียดเบียดกันหน่อยนะคะ ทุกคน เนื่องจากว่าต่ายมีต้นกล้าเยอะนะคะ แล้วก็กระถางไม่พอค่ะ นอกจากต่ายจะลงในห้ากระถางเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ ต่ายก็เอาได้ ต่ายก็ได้เอาลงดินไปด้วย แล้วก็ลงในกระถางเพิ่มไว้ติดกับ เอ่อ รั้วบ้านอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็พวกนี้เป็นต้นกล้าที่เหลือนะคะ ต่ายเลยเอามาลงในล้อยางค่ะ เราก็จะใส่ปุ๋ยไปด้วยเลย นี่คือปลูกพร้อมกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้อาจจะต้นไม่โตเท่าค่ะ แต่เราก็จะบำรุงไปด้วยกันเลย ฝนกำลังตกพอดีนะคะ ได้รดน้ำให้พอดีเลย หมดแล้ว นี่ โรยไปเลยค่ะ อ่า นี่ค่ะ นี่ก็คือมะเขือเทศอีกที่หนึ่งของต่ายนะคะ ส่วนในกระถางนะคะ จะเป็นพื้นที่ที่ไม่โดนฝนนะ เพราะว่ามีหลังคาบังอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปรดน้ำในห้ากระถางนั้นกันต่อค่ะ กลับมารดน้ำกันค่ะทุกคน ใส่ปุ๋ยเสร็จทุกครั้งต้องรดน้ำนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ การให้ปุ๋ยนะคะ เพื่อที่จะบำรุงดูแลต้นมะเขือเทศของต่ายก็จะทำประมาณนี้ค่ะ แล้วการรดน้ำนะคะ นอกจากจะรดน้ำด้วยน้ำเปล่าแล้ว ต่ายก็จะนำฮอร์โมนไข่มารดด้วยนะคะ ทุกๆห้าวันเนาะ เพราะว่าต้นเขาเริ่มโตแล้วเราสามารถบำรุงเขาได้ค่ะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ